ตรวจการหน่อยตรวจการหน่อยตรวจการหน่อย ตรวจการข้างบนเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิป
ได้ได้ เจ้าตากยังยิงอยู่ไหมเจ้าตากยังยิงอยู่ไหม
เจ้าตากยังยิงกดอยู่ครับ
ทราบทราบ
ยิงเบาบางยิงเบาบาง พัง
ให้อยู่แนวแนวเดียวกันให้อยู่แนวให้หมดให้อยู่แนวเดียวกันทั้งหมดแล้วก็ยิง
อาจจะจากหน้าต่างสามเปลี่ยน
เลยเจ้าตากไปหน่อยนึง ไปหน่อยนึง วีซีวีซีบริษัทช่วยดูหน่อยให้อากาศช่วยดูหน่อย ยี่สี่นี้ยี่สี่ ยิงบริเวณวงเวียนปืนใหญ่ยิงบริเวณวงเวียนเปลี่ยน
ปืนใหญ่ยิงวงเวียนนะวิร้อยยี่สิบสี่นี้ ครับวัด ฝั่งเรา โล่งไปเปล่าวะ โดนฝั่งเรานะฝั่งโน้นอ่ะ